ทำไงครับเวลาผมนอนเวลานอนผมนอนหลับเป็นตายไปเลย อยากนอนแบบรู้สึกตัวมั่งเฮ้ย หืม ผิดธรรมชาติมาอย่างเงี้ยหืม ปกติเวลาหลับ ก็ต้องหลับแบบ ไม่รู้สึกตัวนะคำว่าหลับ ในขณะที่เราหลับ เราจะไม่มีสติ เห็นไหม ถ้ายังมีสติอยู่คือรู้ตัวอยู่ มันก็แปลว่าไม่หลับ นะเอานะเอาแบบธรรมชาติเวลาหลับแล้วต้องไม่มีสติ ไอ้ตัวพลังงานที่บริสุทธิ์มันจะทำงาน ให้เองครับผม นะคุณเดียวนะ ก็ อ๋อโอเค ก็น่าจะดีนะหลับเป็นตายนะโอ้โหลุงคนหนึ่งในหลับเลย เอาน้ำเทราดยังไม่รู้สึก จริงนะเวลาลุงหลับ หลับแบบ ไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยแหละครับ ต้องหลับแบบนี้วันนี้จะเต็มพลังงานบริสุทธิ์มันจะทำงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ขณะที่เราหลับสนิท นะตื่นขึ้นมาก็จะมีความสดชื่น โอเคนะ ก็ขอให้ตั้งข้อสังเกตเอาเองดีแล้วละครับผมว่านะคุณเดียว คุณเดียวเอง ครับเหรอ โอเคจบครับ